ถ้าคุณคิดว่าการเกษียณอายุคือจุดสิ้นสุดของภาพอนาคตที่หวังไว้ก็อาจยังไม่ใช่ทั้งหมด เพราะนี่คือข้อมูลสำคัญที่อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณเกี่ยวกับเงินบำนาญ หลายคนอาจยังไม่ทราบว่าการรับเงินบำนาญชราภาพในแต่ละเดือนนั้น มีรายละเอียด และเงื่อนไขมากมาย ซึ่งหากเข้าใจไม่ดีพออาจสร้างความสับสน หรือเสียโอกาสในการรับสวัสดิการที่ควรได้รับได้ง่ายๆ จนบางทีสิ่งที่คุณเสียไปก็อาจเป็นจำนวนเงินมากกว่าที่คิดไว้รวมถึงเรื่องวันจ่ายเงินและสูตรคำนวณที่ดูซับซ้อนเล็กน้อยแต่คุณไม่ต้องกังวล เพราะในบทความนี้เราจะชี้แจงทุกอย่าง หางให้เข้าใจง่ายและชัดเจนขึ้น เริ่มตั้งแต่วันจ่ายเงินไปจนถึงคุณสมบัติที่คุณต้องตรวจสอบว่าคุณมีสิทธิ์ หรือไม่พร้อมเผยสูตรคำนวณการรับเงินสูงสุด 7,500 บาทต่อเดือน ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่มากพอช่วยค่าครองชีพในยามเกษียณอย่างมั่นใจ และเป็นหลักประกันชีวิตในช่วงบั้นปลาย สำนักงานประกันสังคม สปส.ได้ประกาศอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับวัน และรายละเอียดของการจ่ายเงินบำนาญชราภาพสำหรับเดือนพฤศจิกายน 2568 ซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญสำหรับผู้สูงอายุวัย 55 ปีขึ้นไปที่มีสิทธิ์ รับเงินช่วยเหลือรายเดือนนี้ โดยจ่ายเป็นเงินสดเข้าบัญชีธนาคารของคุณตรงตามวันที่กำหนดทำให้คุณสามารถวางแผนการใช้จ่ายได้อย่างมั่นใจมากขึ้น วันจ่ายเงินบำนาญในเดือนพฤศจิกายน 2568 นี้คือวันที่ 25 พฤศจิกายน ซึ่งเป็นวันอังคารตามปฏิทินปกติ โดยเป็นวันที่มักใช้กันเป็นมาตรฐานสำหรับการโอนเงินของสำนักงานประกันสังคม เนื่องจากเป็นวันที่ตรงกับกำหนดปกติที่สำนักงานจะจ่ายเงินให้ผู้ประกันตนทุกเดือน เพื่อให้คุณไม่พลาดโอกาสในการรับเงินในแต่ละงวด หลายคนสงสัยว่าใครกันบ้างที่มีสิทธิ์ รับเงินบำนาญนี้บอกเลยว่าคุณสมบัติสำคัญประกอบด้วย 3 ข้อใหญ่คือ 1. ต้องมีอายุครบ 55 ปีขึ้นไป 2. ต้องเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 เช่นพนักงานบริษัท หรือมาตรา 39 ผู้สมัครใจเอง และความเป็นผู้ประกันตนต้องสิ้นสุดลงแล้ว 3. ต้องส่งเงินสมทบครบตามจำนวนที่กำหนดไว้ โดยระยะเวลาส่งเงินสมทบต้องไม่น้อยกว่า 180 เดือน หรือ 15 ปี ทั้งนี้หากคุณกำลังสนใจว่าถ้าลงทะเบียน ยื่นขอรับสิทธิ์เข้าเกณฑ์แล้ว จะได้รับเงินในวันไหน คำตอบคือง่ายมาก สำหรับเงินบำนาญรายเดือน หรือที่เรียกว่า